สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำเมนูนะคะ ผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งเราจะใส่ผักคะน้านะคะ แล้วก็กะหล่ำนะคะ แล้วก็ใส่หมู ถ้ามีกุ้งหรือ ปลาหมึกเราก็สามารถใส่ได้นะคะ หรือบางคนชอบลูกชิ้นก็ใส่ลงไปนะคะ แต่วันนี้เรามีอะไรในตู้เย็นเราก็ใส่นะคะ ที่เรามี ก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวก็คล้ายๆกับคั่วไก่นะคะ หรือว่าถ้าเรามีไก่เราก็ใส่ไก่แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แต่ว่าจะใส่กะหล่ำอย่างเดียว แต่อันนี้เราทำผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะใส่น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ ก็ใส่กระเทียมหัวหอมนะคะ แล้วก็ผัด เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ไม่ชอบทานผัก ก็คือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือใส่แครอทหรือบางอย่างสไลด์สไลด์ลงไปก็ได้นะคะ แต่